คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กล่าวสวัสดีมิตรรักทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow ด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นเกมRomaนะครับทุกคน ก่อนอื่นเราก็ไปดูอัตราการจ่ายก่อนนะครับ โอเค ก็จะมีในส่วนของ Y นะฮะเป็นตัวเชื่อมสารสัมพันธ์นะฮะ แล้วก็เป็นโล่เจกันองุ่นอนาสวินมงกุฎแล้วก็หน้าสิงโตสุดท้ายนะครับ เป็นหน้าขวานนะครับ ไปต่อ ก็จะเป็นในส่วนของโบนัสนะครับ เกมนี้ก็มีโบนัส 3 แถวติดก็จะเข้าไปฟันสิงโตนะครับ ตามรูปข้างบนนี้เลยเนาะ แล้วก็เลือกฟันเอา ต่อไปครับเป็น free spin นะครับ combo 4 5 6 7 8 9 10 อะไรไปจนถึง 20 เลยครับ นับตั้งแต่ 4 นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็ลองไปดูกัน ก็จะมาอยู่นี่ bet 9ก่อนนะครับ เริ่มที่ bet 9ก่อนครับ bet 9เป็นเลขมงคลนะครับ เราก็จะไป โอเค โลองุ่นนะครับ ไปกันต่อ โอเค ก็ ทุนวันนี้มาในทุน 1,000 บาทเนาะ ยาวๆเลยนะครับ วัดกันไปเลย จะเป็นยังไงนะครับ เราจะเล่นเพิ่ม bet นะครับ bet 15 ถ้าไม่เข้าเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ bet เราจะเพิ่มขึ้น โบนัสมานะฮะ เหมือนโบนัสจะเข้าเลยนะครับ15 ไม่ได้เราจะเปลี่ยน bet เป็น 30 แล้วกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน เสียดายโล่ องุ่นเต็มช่องนะ ก็จะเล่นให้สุด bet เลยนะครับ วันนี้ไล่ bet ไปเลย ลองดู วัดกันไปเลย 30 ยังมามั่งนะครับ โอเคไปต่อ ต่อครับ องุ่นนะครับ ขวานมาไหม ไม่มา โอ้โหโบนัสดอกนี้ อะไรครับเนี่ย เราไล่ bet อยู่นะครับ ไล่ bet ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ จะไม่มีการลดนะครับ ทุกคน อุ้ย อะไรเนี่ย โบนัสจ๋า มาให้ค่าฟันซะดีๆ โอเค ต่อครับ ไม่มีครับ 60ยังเข้าอยู่นะทุกคน โล่องุ่น โอเค จัดไป เจอกันมาไหม โอ้ย ขวานครับ มา 60ยังได้นะครับ 60ยัง เข้าอยู่นะครับ ก็ยังเข้าอยู่นะครับ นี่ครับ เราก็ยังจะไม่เพิ่มเบ็ด ถ้าเข้าเราจะไม่เพิ่มเบ็ดนะครับทุกคน เราจะไล่เบ็ดดู ลองไล่เบ็ดดูนะครับ เพิ่มอย่างเดียวครับ โอเค เข้าอยู่เนาะ โลมาไหม อยู่ข้างบนนี่ โอเค ไม่เป็นไร ไปต่อ อุ้ย ดอกนี้ โอเคอยู่นะครับ เป็นไงครับ ไม่มีต่อ โอเค 60นี่ ยาวอยู่นะ <laughs> น่าจะแบบยาวๆ เพราะว่าเข้าอยู่ครับ ถ้าไม่เข้าเราก็จะเพิ่มเลยนะครับ ดอกนี้ช่องแรกถ้าขวานมานะครับ เสียดายจริงๆ ไม่เป็นไร โอเค ดอกนี้ได้นะ โลต่อ มีต่อไหม ไม่มีนะ free spin ไม่มาให้เราเลยนะครับ ดูแล้ว 2 3 อยู่แค่นี้เองเนาะ คอมโบ โอเค ไม่มีต่อนะ ไม่มาจริงๆนะ เราไล่เบ็ดขึ้นมาแล้วนะครับ มีดอกนี้มีองุ่นต่อเนาะ ก็เอาทุนมา 1,000 ตอนนี้เหลือ 400 300 กว่าแล้วนะ จะรอดไหมครับเนี่ยทุกคน มาให้หน่อยได้ไหม free spin หรือโบนัสก็ได้ครับ มาแค่นี้นะ <laughs> ทุกคน ไม่เป็นไร เราบอกแล้วว่าจะเล่น bet ยัน bet สุดท้ายนะครับ 150 อุ้ย โอ้โห combo มานะ ไม่ใช่ฮะ โบนัสมานะคุยแอดดีใจจนพูดผิดเลยนะครับ โบนัสเกมแล้วนะทุกคน ลองดูนะครับ ลองไปฟันเขาดู มานี่ขวาก่อนแล้วกัน ไป โอ้ย โล่นะฮะอึดจริงๆครับรอบนี้เอาขอเป็นซ้ายแล้วกัน โอ้ยโลอีกแล้ว สิงโตตัวนี้ ขอตรงกลางนะต่อไปแอดเอาตรงกลาง ปั๊บ โอ้โห ก็สรุปแล้วคือเกลือนะครับ <laughs> ทุกคนเค็มจริงๆนะโอ้เข้า bet 75นะโหแอดดีใจแล้วนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับก็จบไปที่675บาทนะครับเมื่อกี้โอเคยังไงก็ไปต่อนะครับ ก็เอามาตั้ง 1,000 ยังอยู่ใน bet 75อีกสักรอบก่อนนะครับ ทุกคน โอเค bet 150เลย ว่าไงครับ ยังได้โล่อยู่นะฮะดูดิ เป็นยังไงฮะ bet สุดท้ายแล้วนะครับของเกม Roma นะครับ ไม่ free spin เลยครับวันนี้ องุ่น ยังไงมีต่อไหม เราก็จะ อยู่ bet นี้อุ้ยเจกันเต็มหน้าแล้วทุกคน โอเค โอ้โหโลต่ออีกครับ สวยจริงๆโอ้โหจะ combo อีกหรือเปล่าครับเนี่ย ไม่มีมานะโอ้โหก็จบไปที่ 1,400 บาทนะครับ ก็สวยอยู่แล้วนะครับ สวยอยู่สวยอยู่นะก็จริงๆแล้วก็ทุนมา 1,000 บาทนะครับทุกคนตอนนี้มัน 2,084 บาทก็ได้กำไร 1,084 บาทแล้วนะครับ แต่ จริงๆก็สมควรเลิกแล้วนะครับ 100% แล้วแต่แอดขอไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมขอไปต่ออีกสักนิดนึงเพราะหน้าลายเรากำลังสวยนะครับ อยู่ใน bet 150โอเค อยู่ใน bet 150นะครับ เรา150เราจะไม่ลดละเราเล่นอย่างนี้เลย bet 150ยาวเลย นะเพราะว่า150ถือว่าเข้าอยู่นะครับมาแบบเต็มหน้าเมื่อกี้นี่คือเนี่ยนะเจกันมาอีกนะครับ ดอกนี้เป็นไงขวานไหมขวานนะครับเป็นไงบอกแล้วนะครับ ไม่เสียแรงนะครับไม่เสียแรงที่มาต่อนะครับ <laughs> ทุกคน โอ้ย combo แล้ว combo 4แล้วนะครับ free spin combo 5ฮะตอนนี้ free spin ว่าไงครับมีไหมครับโอเค ก็ big win ไปที่ 1,800 บาทนะครับทุกคน โอเคเข้าไป free spin กันเลย free game นะโอเค เข้าไหม ยังได้นะครับยังได้นะ โอ้โหแอดดีใจมากเลยโอ้โหขวานช่องเต็มช่องเลยอะครับ องุ่นนะครับ สวยมงกุฎต่อเนาะ เป็นไงบ้างฮะ ก็ถือว่า free spin ก็ไม่เกลือนะฮะ แต่เมื่อกี้โบนัสเกลือนะครับ <laughs> โบนัสไม่ได้เลยนะ โอเคครับ ก็จบไปที่ 2,350 บาท แอดว่าแอดพอแล้วนะครับ ครับแค่นี้คือได้กำไรทุน 1,000 บาท ได้กำไรที่ 2,984 บาทแล้วนะทุกคน ก็พอนะครับ เอาไปใช้จ่ายได้เลยนะฮะ ค่ากับข้าวนะครับ <laughs> กับข้าวแพงนะฮะ สุดท้ายนี้ชอบหรือไม่ชอบ ผมขอฝากกดถูกใจกดติดตามช่อง 2morrow ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน บาย